CuestHouse สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับ ทุกตัวโอเค happy ดีครับ แต่ว่าตอนช่วงบ่ายๆวันนี้น่าจะมีตกใจกันหน่อยนะฮะ นี่เป็นบูเวฟนะครับ เล่นอยู่กับเปสต้า อันนี้ เบลล่านะครับ เอามาอยู่ข้างใน ที่บอกว่าตกใจเพราะอะไรอ้าว เจ๊เอ๋มาอยู่ข้างหลัง เบนนี่ เปสต้าเงี้ยว สองพี่น้อง เพราะเราติดแอร์แล้วสองตัว หน้าหลังนะครับ ที่ตกใจก็เพราะว่า ตอนช่างมาติดแอร์ครับแมวน่าจะตกใจเพราะว่าต้องมีเจาะกำแพงกัน นะครับ ตอนนี้บ้าน CuestHouse มีแอร์แล้วนะครับ นี่ก็เปิดแอร์ให้เขาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคงมีตารางเปิดปิดนะครับ แต่ว่าช่วงไหนร้อนนี่ก็คงต้องเปิดตลอดนะครับ แล้วก็จะมีช่วงตารางที่มันถ้าช่วงไหนไม่ได้ร้อนมากก็จะ มีสลับเปิดปิดเปิดปิดไปนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดไฟ นะครับ เอ๊ะไม่ลงมาเล่นเหรอลูก เมื่อกี้วิ่งลงมากวนพี่เขาข้างล่างอยู่ ลงมาเล่นข้างล่างมาลงมา ปลาทู ก็ตอนที่ช่างเจาะตอนแรกก็ให้เขาอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าพอเจาะเริ่มเจาะตัวที่หนึ่งเนี่ยเสียงค่อนข้างดังมากแล้วแมวก็ตกใจมากนะฮะ แรกเราก็เอาผ้ามาคลุมกรงให้นะครับคลุมให้หมดแต่ว่าดูเขาก็ยังกลัวอยู่ดีว่าเสียงดังแล้วก็มีช่างมา4คนเนาะติดแอร์2ตัว เราก็เลย เอ็นดูฮะสุดท้ายก็เลยต้องขนแมวไปอยู่ชั้น2แทนก็เลยไปเปิดห้องนอนชั้น2นะครับเปิดแอร์ให้แมวอยู่ที่ชั้น2ตลอดบ่ายเลย แต่ว่าเบลล่ากับแม่ติ๋มไม่ได้เอาลงไปนะครับเพราะ2ตัวนี้เขาไปอยู่ที่ระเบียงฮะก็เลยให้เขาอยู่ที่ระเบียงก็เตรียมข้าวเตรียมน้ำอาหารอะไรไปไว้ให้เขาที่ระเบียงนะครับ แต่แมวตัวอื่นๆก็เอาลงไปไว้ที่ชั้น2ทั้งหมด นะครับ แล้วก็พอกลับขึ้นมาได้นี่โห วันหนึ่งว่าดีใจได้กลับมาขึ้นชั้น3ครับวิ่งกันแบบเป็นม้าเลยฮะเล่นกัน เหมือนคิดว่าเขาน่าจะชินกับชั้น3ที่นี่แล้วจริงๆครับ ทุกตัว อ่ะแม่ติมเดี๋ยวติมหน่อย ทักทายแม่หนูหน่อยลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ติ๋มตาใสเชีย แม่ติ๋มนะครับ เบลล่าโอเคดีนะครับแล้วก็ อันนี้อะไรนี่เบนนี่นะครับเบนนี่เบนนี่ทักทายแม่หนูลูก นี่เขาก็เล่นอยู่นู่นครับคุณดูอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง ไปร่วมเล่นกันตรงนู้น ไล่กันไม่ทันครับตรงนี้ ครับแล้วก็ บูเวฟนะครับบูเวฟก็ตอนนี้เป็นพี่ชายสุดหล่อประจำบ้านนะครับ เหมือนทุกตัวจะยอมรับบูเวฟเป็นผู้นำเบาๆนะครับโดยเฉพาะปลาทูนี่ชัดเจนมากว่าชอบเดินตามบูเวฟนะครับ โอเคนะครับโดยรวมทุกตัวสบายดีครับ แล้วก็เดี๋ยวเหลือ วันพฤหัสนี้นะครับกำแพงนี้ จะกลายเป็นเรียกว่าอะไรเป็นกำแพงแมวนะครับเราจะติดชั้นให้แมวกระโดดเล่น นะครับ <laughs> โอเคครับอัปเดตเท่านี้นะ